วัสดีครับวันนี้ผมพามาชมแปลงที่ดินสามารถผ่อนได้ถึง60งวดไม่มีดอกเบี้ยนะครับแปลงตัวนี้อยู่พิกัดตลาดต้นไม้คลองสิบอพระจังหวัดนรครนายกนะครับนี่ครับแปลงที่ดินจะมีเนื้อที่200อตารางวา1 0 0รอตารางวานะครับแปลงนี้กรแบ่งเป็นแปลงแปลง2 0 0รอตารางวาก็น่ากว้างประมาณ20 3สเมตรนะครับลึกอยู่ประมาณ20กว่าเมตรนะครับนี่ครับที่เราเห็นนะครับ แปลงหนึ่งร้อยตารางวาก็น่ากว้า,างวันสิบแปดเมตรลึกอยู่ยี่สิบเมตรครับีดินสวยงามมากๆนะครับที่ดินตจีนี้จะทําเรียบร้อยนะครับมีถนนหินคุ้บทอัดแน่นครับหน้ากว้างถึงแปดเมตรครับถนนเข้าโครงการแล้วก็เข้ามาจากถนนเรียบคลองสิบห้าตลาดต้นไม้เข้ามาที่แปลงที่ดินประมาณหนึ่งจุดห้ากิโลครับเข้ามาใกล้ๆครับตรง เราตางไวอยู่ที่5 3 0 0 0 0มหมื่นบาทครับจะเป็นแปลงเงินสดครับถ้าเกิดเป็นแปลงเงินผ่อนก็ผ่อนดาวอยู่เพียงแค่ห้าหมื่นบาทก็เข้ามาช้ประโยชน์ที่นี่้เลยครับก็ดาวห้าหมื่นบาทแล้วก็ผ่อนยี่สิบผ่อนก็ไม่มีดอกเบี้ยน,นะครับที่เราเห็น,นแปลงใกล้ตลาดต้นไม้บรรยากาศดีครับใกล้มอสอวอรประมาณแค่ไม่ถึงสิบกิโลครับใกล้อำเภอโอขลักษ์ ผมมาปั๊เดินเรียบร้อยแล้วครับไฟฟ้าก็จะต่อเข้ามาขยายเกียรให้เรียบร้อยครับคือลูกค้าเข้ามาสามารถเข้าได้เลยครับก็ผมดิ้นนิ่1ครับก็สามารถอยู่ได้แล้วมีต่อสามารถอยู่ได้เลยครับแปลงรถพับรแปลงนะครับถ้าลูกค้าซื้อสดก็มีซื้อผ่อนก็ได้ครับติดต่อมานะครับอาร์ตครับ